ยืมความห่วงใย มาใช้พยุงใจนี้ ฟังเสียงคนที่เข้าใจ สักคำสองคำยังดี อย่างน้อยก็รู้ว่ามีคนช่วยรับฟังปัญหา ขอคุยด้วยได้ไหม ระหว่างรับสายยุ่งงานอะไรอยู่นะ ขอบคุณที่ให้โอกาสรบกวนเวลา หนึ่งคำปรึกษาเหมือนหยดน้ำตาหยุดไหล เธออาจสับสนในใจน่าดู ที่ใครไม่รู้นำปัญหาโทรมาสุมใจ อยากให้รับรู้ทุกถ้อยคำที่เธอถามไทย มีค่าต่อใจ คนไม่มีใครเหมือน ขอคุยด้วยได้ไหม ยืมความห่วงใย มาใช้พยุงใจนี้
ครับตอนนี้เราฟังเสียงผ่าน บลูทูธนะครับ เราใช้ iPad เปิดนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธตัวนี้เลยนะครับ เป็นบลูทูธ Ks Sound นะครับบลูทูธคุณภาพสูงเสียงดีกว่าเครื่องเล่นเดิม เสียงดีกว่าเอาสายไปต่อตรงมือถือ นะครับ รับประกันได้เลยว่าท่านใช้แล้วท่านจะติดใจนะครับ หลายคนใช้บลูทูธตามท้องตลาดแล้ว หลายต่อหลายตัวก็ยังไม่จบนะครับ เสียงยังไม่ดีสักทีหนึ่งนะครับ มีสัญญาณรบกวนบ้างอะไรบ้างก็หลากหลายอย่าง นะครับทำให้ต้องเลิกใช้ คันนี้จะเป็นนะครับเป็นชุดโปรโมชั่น 12 นิ้วนะครับ โปรโมชั่น ใหม่นะครับ ราคา 42,500 บาทนะครับ 12 นิ้ว exad นะครับ เบสแรงสะใจนุ่มลึก นะครับ 8 นิ้ว orion 6.5 นิ้ว orion นะครับ 4 นิ้ว orion นะครับ สนใจก็แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรีและกาญจนบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับผมกับงานติดตั้งคุณภาพสูงนะครับ 4 ประตูนั้นต้องที่นี่ที่เดียว นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ